ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำ การเลือกตัวละครจาก แพ็ค 1,000 คอยแพ็คนี้นะครับ ถ้าเราเติมไปแล้วเราจะได้ กล่องเลือกโปเกมอนระดับมหากาพย์นะครับ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆซื้อกล่องนี้ไปแล้วไม่รู้ว่าจะเลือกโปเกมอนตัวอะไรหรือว่า ยังไม่มี โปเกมอนตัวไหนที่อวยเป็นพิเศษนะครับ ผมก็อยากจะมาแนะนำโปเกมอนที่จะใช้งานได้นาน โปเกมอนที่สามารถแบก ID เพื่อนๆได้ไปไกลนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีโปเกมอนที่อวยที่ชอบอยู่แล้วก็ให้เลือกโปเกมอนที่อวยที่ชอบนะครับ เราจะได้เล่นเกมนี้อย่างสนุกและเล่นได้นานนะครับผม งั้นผมขอแนะนำตัวละครตัวแรกเลยนะครับผมที่เพื่อนๆเลือกมาแล้ว ปั้นของ อัดให้มันสุด เพื่อนๆจะไม่เสียใจ ก็คือมิวทูนะครับ แต่ โปเกมอนตัวนี้มีให้รี ในกล่อง หรือ ถ้าเพื่อนๆเป็นสายเติมนะครับ ผมไม่แนะนำให้เลือกมิวทูนะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆเป็นสายเติม เพื่อนๆจะได้จาก ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆเติมไป สักประมาณหนึ่งสัก VIP นี่ VIP 12 ครับ เพื่อนๆก็จะได้มิวทูมาเอง หรือไม่ก็เพื่อนๆอาจจะหมุนกล่องรีกล่องได้ มิวทูมาเองนะครับ เพราะงั้นผมจึงไม่แนะนำให้เพื่อนๆเลือกนะครับ ต่อมานะครับผมเป็นตัวนี้นะครับ Shiny Mega Tyranitar นะครับ ก็ ตัวนี้เก่งนะครับ แบบ skill ulti รัวๆเลยนะครับ น่ารำคาญมาก แต่ผมแนะนำให้ ไปรี ID หาตัวนี้ในกล่องดีกว่านะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า ใครไม่รีแต่มาเลือกเอาตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าใครที่เป็นสายรี ID ผมแนะนำว่า ให้ไปเลือกตอนรี ID กรอกโค้ดแล้วก็รี ID ดีกว่านะครับ ต่อมาเป็นตัว ที่แบบแบก ID ได้เลยครับ ส่วนใหญ่จะเป็นตัว damage นะครับ ตัวนี้ก็เก่งนะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้เลือกนะครับ เพราะว่า มันมีแจกนะครับผม ต่อมาผมจะแนะนำเป็นตัวที่ผมแนะนำก็ส่วนใหญ่จะเป็นตัว damage นะครับผม มันจะได้แบก ID ช่วงต้นให้เพื่อนๆได้ครับ ตัวนี้ครับผมมาชาโดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวละครที่ โคตรเก่งโคตรแบกใน arena ครับ มีประโยชน์นะครับ เพื่อนๆเลือกมาแล้วจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม จุดเด่นของมันก็คือสามารถเอามายืนหน้ายืนแทงรับ damage ตีสวน damage ได้นะครับผม เป็นตัว damage ที่ยืนได้โคตรจะนานนะครับ ต่อมานะครับเป็นตัว เป็นตัวนี้นะครับผมอีตัวนี้คือจุดเด่นก็คือมี skill ในการเอาตัวรอดในตัวเองครับ เน้นยืน ในแนวหลังนะครับ แล้วก็ damage รุนแรงนะครับผมมี debuff ด้วยนะครับ ต่อมาเป็น นี่ครับ ขอแนะนำเป็นซาเชียนนะครับ หรือหมาดาบนะครับ ตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆได้ปุ๊บเพื่อนๆจะแบบฟาร์มด่านได้เร็วได้ไกล แบบมากครับ เนื่องด้วย passive มันเนี่ยเข้าสู่สนามแล้วมันก็จะสร้างความเสียหายได้เลยนะครับผม เก่งนะครับ เหมาะแก่การฟาร์มด่านดันด่านมาก ต่อมาเป็น Shiny Mega เซอร์ไนท์หญิงนะครับ ตัวนี้จุดเด่นก็คือ ควบคุม ศัตรูครับ คือจุดเด่นมันอยู่ที่ passive นะครับผม เข้ามาในเกมปุ๊บมันก็จะมอบ debuff หลงเสน่ห์ให้คู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้ที่ติดหลงเสน่ห์จะไม่สามารถโจมตีทีมเราได้ และมันจะตี ทีมเดียวกันเองนะครับ โคตรป่วนนะครับตัวนี้ แล้วตัวต่อมาหลักๆผมก็ แนะนำสำหรับมือใหม่เริ่มต้นก็จะแนะนำคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับ พยายามแบบหาตัว damage เข้าทีม จะได้ดันด่านไปสูงๆดันด่านได้ไวๆนะครับ ส่วนตัวแท้งหรือตัว support อื่นๆเนี่ยเราสามารถหาทีหลังได้นะครับผม ซึ่งโปเกมอน เก่งๆที่นอกจากนี้มีเยอะนะครับผมแต่ผมจะยังไม่แนะนำ ให้ เลือกในกล่องนี้ครับ แนะนำให้แบบเลือกตัว damage มาใช้ฟาร์มใช้ดันด่านไปก่อนนะครับผม ส่วนตัวแท้งเนี่ยพอเล่นไปสักระยะหนึ่งแล้วเราค่อยไปหาเอาก็ได้ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ